เราจะเริ่มภายใน 3เดี๋ยวเปิดเสียง
หมอ Good job, man.
ไม่รู้ซะแล้ว
ไม่ดีไม่ดี
มันไม่รู้ตัวเอง
พวกมึงกำลังจะทำอะไรกัน
หมอ หมอ อันไหนรีโมททีวีวะ อันไหนรีโมททีวีวะ
แล้ว
โอ้เปล่าไม่มีอะไร เราเปิดทีวีโดยใช้รีโมทดูได้ไหมวะ
ทำไมเสียงก๊อบแก๊บ ทำไมเสียงรีโมททีวีมันก๊อบแก๊บมะ ไอ้สัส กูไม่เกี่ยว ดูฮะท่านผู้ชม ดูมันทำ มันเอาฐานรีโมทผมออกไปมันบอกว่ามันไม่รู้ ไอ้อาม
นี่ไอ้นี่ทำ
กี้มึงทำอะไรมึงทำอะไร มึงออกกำลังกายเลยสัสฮะ มึงออกกำลังกายเลยสัส โอ้ยเหี้ย ดูนะท่านผู้ชมว่ามันทำอะไรดูมันทำ
This is summer.